เรื่องเครื่องกระสุนเนี่ย เมื่อสักสองเดือนที่ผ่านมาเนี่ย จำได้ว่ามีใครสักคนน่าจะเป็นเลขาธิการนาโต้มาร์ครุตเตอร์ บอกว่าเป็นครั้งแรกที่ นาโต้นะหรือสหภาพยุโรปเนี่ยสามารถผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์และเครื่องกระสุนได้มากกว่ารัสเซียอันนี้อันที่หนึ่งแต่ไม่ได้แปลว่าเวลารบกันแล้วเนี่ย นาโต้จะเอาชนะหรือต้านรัสเซียได้แบบง่ายๆนะ คำถามที่บอกว่าถ้านาโต้ตัดสินใจเปิดสงครามกับรัสเซียเนี่ย ใครจะเป็นฝ่ายได้เปรียบเสียเปรียบจะตอบตรงนั้นได้ต้องดูหนึ่งใครมีอาวุธยุทโธปกรณ์มากกว่ากันณวันนี้เนี่ย รัสเซียก็ผลิตได้เยอะมากนะขณะที่สหภาพยุโรปก็เร่งมือผลิตได้เยอะเช่นเดียวกัน แต่อันที่สองเนี่ยที่จะต้องเข้ามาอยู่ในสมการด้วยเนี่ย นอกเหนือจากเรื่องของเอ่อจำนวนอาวุธยุทโธปกรณ์แล้วเนี่ย อันที่สองเนี่ยมันต้องไปดูรายละเอียดว่าอาวุธยุทโธปกรณ์แต่ละประเภทนะจะเป็นเครื่องบินรบเป็นรถถังเป็นอะไรพวกเนี้ยของใครเนี่ย มันมีศักยภาพและก็การใช้งานได้จริงในสงครามมากกว่ากันซึ่งอันนี้มันต้องไปดูรายละเอียดแต่ว่าตรงเนี้ย สหภาพยุโรปหรือนาโต้เนี่ยก็มีพอตัวนะรถถังที่อยู่ในคลังของสหภาพยุโรปของนาโต้เนี่ยก็เป็นตัวที่แบบ มีความเขาเรียกว่ามีประสิทธิภาพการใช้งานค่อนข้างสูงแต่ว่าที่จำเป็นพอๆกันเนี่ยคือเรื่องประสบการณ์การรบ อันนี้ต้องยอมรับนะว่าในช่วงสี่ปีที่ผ่านมาเนี่ยทหารรัสเซียมีประสบการณ์ในการรบในสนามจริงสูงมากในขณะที่ทหารนาโต้เนี่ยไม่เคยรบเลย แต่ว่าถ้าเกิดเกิดการเผชิญหน้าขึ้นมาจริงๆเนี่ย คนที่จะเป็น แนวหน้าให้กับนาโต้เนี่ยไม่ใช่ทหารนาโต้หรอก จะเป็นทหารยูเครนนะเพราะฉะนั้น คำถามนี้ก็คือว่าถ้าเกิดนาโต้กับรัสเซียเผชิญหน้ากันจริงเนี่ย พี่นาคิดว่ารัสเซียจะเสียเปรียบพูดอย่างนี้อย่าอย่าด่ากันนะคนที่เชียร์รัสเซียที่บอกอย่างนี้เพราะว่าอันที่หนึ่ง อาวุธยุทโธปกรณ์เนี่ยนาโต้มี อันที่สองนาโต้เนี่ย มียูเครนซึ่งมีประสบการณ์ในการรบโดยตรง สองอันรวมกันเนี่ยพี่วนาว่ารัสเซียเอาไม่อยู่